สวัสดีครับ RACHAN ONTOUR วันนี้ วันประวัติศาสตร์ ผมกำลังเดินทางไปหาพลังสำคัญของสุพรรณบุรีท่านนายกนะครับขวัญใจของเราท่านบุญชูจันทร์สุวรรณครับ ท่านจะได้ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ของเมืองสุพรรณที่ท่านดูแลมานะครับ พร้อมกับหลาย ๆ ท่าน วันนี้ท่านจะลงนามใบสมัคร ส่งสุพรรณบุรีเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีครับ ผมกำลังเดินทางแล้วก็ใช้บทเพลงของพี่เป้าสายัณยานำทางวันนี้นักเพลงคนจน ติดตามรายละเอียดต่อไปนะครับ มาช่วยกันสร้างความเข้าใจสร้างการรับรู้และสร้างความภูมิใจครับ หนึ่งในนั้นท่านนายกบุญชู ก็เป็นคนที่ดูแลบ้านเมืองของเรามาโดยตลอดเช่นกันครับ มิติและวิสัยทัศน์หลายต่อหลายเรื่องของคุณภาพประชาชนนะครับ นอกจากท่านพระท่านบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่สิบเอ็ดท่านวรวุฒิศิลปอาชานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพี่น้องทุกๆท่านนะครับ ผู้นำชุมชน ผมจำได้ว่าสิ่งที่ผมกำลังจะเลี้ยวเข้าไปนี้หลายปีก่อน ได้มาเป็นพิธีกรในการวางศิลาฤกษ์และได้เห็นโมเดลนะครับ ที่อบจในส่วนที่ติดกับศาลแขวง แล้วในที่สุดครับ ความเป็นจริงก็เกิดขึ้น เวลาที่ผ่านไปนั้นพิสูจน์ได้ครับ ว่าการทำงานอย่างจริงจัง และความเป็นเติบโตของสุพรรณบุรี เป็นอย่างไรเห็นไหมครับ ความสง่างาม ความมาตรฐาน ความจงรักภักดี ที่สำคัญแปดโมงเช้านี่จะเห็นเลยนะครับ ว่าจะมีเจ้าหน้าที่สมาชิกพนักงานนี่ครับเคารพเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ผมก็อาจจะไปไม่ถึง นี่แยกย้ายแล้วนะครับ ก็ทำหน้าที่เดินเป็นกลุ่มอยู่ไกลๆนั่นนะครับแล้วผมก็จะมาถึงบริเวณพื้นที่อบจสุพรรณบุรีครับ โอ้โห ภูมิใจในความเป็นสุพรรณบุรีครับ ต้องขอบคุณทีมงานของนายกบุญชูจันทร์สุวรรณ ตัวแทนอบทนะครับ วันนี้ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่สำคัญครับ นี่คือความประทับใจนะครับ สุดยอดของทางด้าน หน้าห้องของการทำงานในระบบของอบจรุ่น New Normal นี่นะครับ นอกจากปลอดภัยแล้วเนี่ยให้ความชัดเจนมากครับ และกำลังทำระบบหนังสือเพื่อให้ท่านนายกได้ลงนามอย่างชัดเจนครับ สุดยอดครับหน้าห้อง
ที่ผมต้องการ
นี่เป็นการเข้าพบท่านนายกและดูวิสัยทัศน์ของท่านนะครับ
เดินไปเป็นทีม ใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ให้เดินคนเดียวใช่ไหมเดินคนเดียวมันไม่มีพวกมันไม่สนุกด้วยอะไรความสำเร็จมันก็มันก็อาจจะสำเร็จเพราะบางทีมันถ้ามันเดินถูกนะเออเดินคนเดียวบางทีถ้าเดินถูกเนี่ยมันก็ง่ายแต่ผมผมต้องการว่าเออให้ ทุกคนร่วมกันเดินและ happy กันหมดอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้นตรงนี้นี่มันก็เป็นเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องทำความเข้าใจกันว่า เราจะเดินกันยังไง วิธีการเดินนี่มันต้องแน่นอน ใช่ไหมเพราะเราต้องการให้คนเดิน
ครับน่าฟังมากครับ
หลายๆคนหลายหน่วยงาน เพราะนั้นถ้าไม่แน่นอนเนี่ยมันก็เดินสเปะสปากันไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมา ความสำเร็จมันก็ ถึงจะสำเร็จมันก็ช้า มันสู้เดิน
แนวการคิดแนวบริหารของท่านบุญชูครับ
ถ้า ถ้า
เมื่อเวลาแปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที
คุณเขียน เขียนได้แล้วเนี่ย มันจะ ชัดเจน คือผมต้องการทำอะไรที่มันชัดเจนไม่ใช่ทำแบบคลุมเครือ ไปอย่างเงี้ยมันก็ มันปวดหัวมันก็ต้องทิ้ง เดินไปเดินมาทะเลาะกันอีกเพราะว่าคนทุกคนมันก็คิด ทุกคนก็คิดว่าตัวเองเก่งทุกคนเนี่ยใช่ไหม แต่ ถ้าเราทำเส้นทางให้ชัดเจนรถแมพชัดเจนเลยเนี่ย มันให้ทุกคนคุณคุณต้องเดิน
ยอดเยี่ยมมากครับวิสัยทัศน์
เดินอย่างนี้นะ เดินทางเดียวกันนะอะไรอย่างเงี้ย
ภาพประวัติศาสตร์จะเกิดขึ้นในการผลักดันทุกรูปแบบของอบจโดยท่านนายกบุญชูครับท่านจะลงนามเพื่อส่งใบสมัครไปยังยูเนสโกนะครับขอให้ประสบผลสำเร็จและนี่คือนามมงคลของบุญชูจันทร์สุวรรณครับ ประวัติศาสตร์เกิดขึ้นแล้วครับการลงนามครั้งนี้คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เพื่อให้เมืองของเราเป็นที่ยอมรับระดับโลกครับ RACHAN ONTOUR กับความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีผมร่วมกับคณะของอปทเจ็ดเมื่อวานนี้การลงนามของท่านนายกอบจสุพรรณบุรีท่านบุญชูจันทร์สุวรรณและท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้เอกสารฉบับนี้ครับเราจะเดินทางจากสุพรรณบุรีกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะไปพบกับท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาแห่งชาติว่าด้วยการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติเพื่อจะขอเอาเอกสารหัวใจของคนสุพรรณที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครับเราเก็บภาพบรรยากาศเพื่อนำไปสู่ความภาคภูมิใจในวันต่อๆไปเดินทางกันครับ สุพรรณบุรีก้องกังวานดังไประดับโลกด้วยบุญบารมีความดีของศิลปินและผู้ที่ร่วมสร้างสร้างบ้านแปลงเมืองพระท่านบรรหารศิลปอาชานายกปีคนที่เจ็ดท่านวราวุฒิชมพูศิลปอาชาผู้ว่าราชการจังหวัดทุกสมัยและความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นภายใต้ความเป็นสุพรรณบุรีก้องกังวาน ต้องให้ครบทิศ ถึงยูเนสโกประเทศไทย เจ้าพ่อหลักเมืองที่ศักดิ์สิทธิ์ คู่บ้านคู่เมือง ของคนจังหวัดสุพรรณบุรีและทั่วไป กับผมและคณะทำงานของอบทเจ็ดของวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นตัวแทนของจังหวัดสุพรรณบุรีท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปท่านนายกอบจสุพรรณบุรีและพี่น้องชาวจังหวัดสุพรรณบุรี ขออธิษฐานจิต นำสิ่งที่เป็นมงคลชีวิตเพื่อทำให้จังหวัดสุพรรณบุรีมีพี่น้องประชาชน ได้รับคุณภาพการเป็นอยู่อย่างมีความผาสุกด้านดนตรี วันนี้นำเอกสารสำคัญ ที่จะส่งบริษัทยูเนสโกขอให้ผ่านการพิจารณาและประสบความสำเร็จในการดำเนินการโครงการประสบผลสำเร็จประสบผลสำเร็จประสบผลสำเร็จ ชายสร้างไว้ นายส่องสว่างวิสัยทัศน์ไกลดลบันดาลให้ความดีความงามที่ท่านสร้างไว้ให้กับชาวจังหวัดมวลสารแห่งศิลปินทั้งหมดทั้งมวลนี้จะดลบันดาลเป็นรูปธรรม ด้วยบารมีของนายบรรหารศิลปอาชาครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพระนเรศวรมหาราชสุติสุติสังโฆนะโมพุทธายะอิติจิตตังเอหิเทวตาหิจมหาเตโชนราปุชิโตโสทโสปัจจยะทิปติกเรโสจมหาราชาเมตตาจมโรติมหาราชังจทาสุติภวันตุเม ก็ผมและคณะอบทเจ็ด ได้รับมอบหมาย ภารกิจสำคัญในการส่งเอกสารฉบับนี้ จากจังหวัดสุพรรณบุรีท่านณัฐพัฒน์ชวนประทีปท่านบุญชูจันทร์สุวรรณนายกอบจสุพรรณบุรีและได้รับความเมตตาจากท่านวราวุฒิศิลปอาชาพร้อมด้วย ท่านผู้ใหญ่ทั้งหลายทั้งมวลวันนี้คณะจะขอนำเอกสารเพื่อส่งใบสมัครเข้าสู่การพิจารณาเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรียูเนสโกกับเลขาธิการคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ ไม่มีวันนั้นหรือจะมีวันนี้ชัยชนะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้กอบกู้เอกราชให้ชาวจังหวัดสุพรรณบุรีและประเทศชาติ อยู่เป็นเขาอยู่เป็นสุขตลอดเวลาวันนี้ขอให้ทุกอย่างที่เป็นเรื่องราวของอุปสรรคผ่านพ้นไปได้ดีและสู่ความสำเร็จเมืองของสุพรรณบุรีเมืองแห่งการกอบกู้เอกราชสยามประสบผลสำเร็จประสบผลสำเร็จเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรีของยูเนสโก นี่เป็นเส้นทางช่วงหนึ่งที่เรามาเจอฝนนะครับแล้วเราก็ต้องอยู่ในช่วงการป้องกันโควิด สิบเก้า จะนั่งจะพักอย่างไรก็ตามในระยะห่างโดยตลอดนะครับ เป้าหมายกระทรวงศึกษาธิการครับ ฝนยังตกอยู่นะครับ สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาทีครับถึงกระทรวงศึกษาธิการแล้วครับ ความปลอดภัยการจัดระเบียบนะครับความ สุดยอดครับ เข้าพื้นที่กระทรวงศึกษาธิการกรุงเทพมหานครผมอยู่ในพื้นที่ของกระทรวงศึกษาธิการครับอยู่ที่สำนักเลขาธิการคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมสหประชาชาตินะครับเดี๋ยวเราไปยื่นเอกสารกันเลยครับ สิบสามนาฬิกายี่สิบกว่านาทีครับการเดินทางกลับของคณะอบทเจ็ด ก็เจอไปทั้งไปทั้งไปทั้งกลับนะครับภารกิจเราส่งใบสมัครเรียบร้อยแล้วแต่เส้นทางการเดินทางเนี่ยครับ ทั้งโยกทั้งคลอนแล้วก็ดูที่ปัดน้ำฝนจะเป็นตัวบ่งบอกนะครับชี้วัดได้ว่าฝนตกหนักแค่ไหนครับ ภารกิจเหล่านี้เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราครับอีกสักครู่ครับจะถึงสุพรรณบุรี เมืองดนตรีที่เรารอคอย